พี่น้องจ้ามื้อนี้เบียร์สิมาย่างไส้กรอกอีสานให้พี่น้องเบิ่งจ้า เพราะว่าหลายคนซื้อไปเนาะจ้าแล้วแบบว่า
อย่างมันแตกพี่น้อง
ย่างยังไงไม่ให้แตกนะคะ เบียร์ก็จะมาย่างให้ทุกคนดูเนาะวันนี้
อันนี้เป็นเตาแก๊สนะ
เราจะใช้เป็นเตาแก๊สหรือเตาย่างก็ได้นะคะทุกคน พี่น้องจ๋านี่เบียร์จะบอกว่า อันนี้มันสิมีเชือกด้วยค่ะพี่น้องค่ะ ไม่ต้องเอาเชือกออกนะคะ ถ้าเอาเชือกออกก็คือมันจะแตกหมดเลย นี่ย่างลงไป
เห็นมันเป็นน้ำแบบนี้บ่ต้องตกใจเด้อพี่น้องเด้อ
ต้องตกใจค่ะ อันนี้ของเบียร์เบียร์แช่ตู้เย็นไว้เนาะ ก็เลยจะเป็นแบบประมาณนี้นะคะทุกคน นี่พี่น้องจ๋าก็ค่อยๆพลิกไปจ้าคือมันต้องใช้ไฟอ่อนๆนะทุกคน ถ้าใช้ไฟแรงไม่ได้นะคะ ไส้กรอก พอใส่มันบางเนาะพี่น้องนี่มันก็จะสีสวยแบบนี้เลย นี่เราก็ค่อยๆพลิกไปบ่ต้องเอาด้ายออก ถ้าไส้กรอกสุกแล้วค่อยเอาด้ายออกนะคะ ทุกคนค่ะ น่ากินมาก หอมแห้งพี่น้องคุณนะ ให้มันเหลืองๆอย่างเงี้ยข้าวเดียวด้วยจ้ะ เหลืองข้าวเดียวเท่านั้นเด้ไส้กรอกต้องใจเย็นๆจ้ะพี่น้องจ้าอย่าบอกเลย การย่างไส้กรอกต้องใจเย็นๆนะคะ เห็นไหมมันก็จะสวย สวยแบบนี้เลย เนี่ยสุกแล้วจ้า ไปกินนำกันเลยจ้า พี่น้องจ้า
สวัสดีค่ะพี่น้อง่ค่ะเฮ้เฮ้
สวัสดีคะ มาพอกันอีกแล้วค่ะ พี่น้องค่ะกับเบียร์กับหญิงเป็ดนะคะ วันนี้เราจะมากินเล่นๆนะคะ พอกรุบกริบนะคะ ปีใหม่เนาะพี่น้องจ้า มาจ้ะ มากินกันเลย
เออสมาเขี้ยวเถอะเสียงเลยนะเขี้ยวครับขอบอก
ไส้กรอกอีสานจ้า
เฮ้ย
พูดจาไม่สุภาพนะเชื่อ
ขอโทษขออภัยค่ะพี่น้องค่ะ
อะ ฉันป้อน
มาสวัสดีป้องปายพี่น้องนะคะ
เอา
ของnhuybeerfamily เสือป้อนเส้นยังมันห่อนไผก็หูอยู่เออนั่งอันนี้เวิร์นเวอร์
มาน้ำบ่เห็นน้ำจิ้ม
บ่แล้วจักเทื่อข้างกันไตข้างล่ะ
<laughs> อ่ะเธอ จัดเลยเธอ
จัดเลยนะคะ
จัดเลยค่ะ
อ๋อหอนค่ะอ๋อหอน
อ๋อฮอนสดิ้ง
เธอเอาออกแล้วบ่เส้นได้นะเธอ
บ่ออกก็กินโลดเธอ
เอาเธอออกเนี่ยเถอะ
ยามกินเขาก็จะเอาออก พี่น้องว่าคือบ่เอาออกเลยว่าซั่น
เป็นอันเป็นคลอคลอนี่คือจังไข่เนาะ
<laughs> ฮ้อนเด้เธอ มาเด้อจ้าพี่น้องจ้าแซ่บๆนำกันจ้า
แซ่บครับพี่น้องขา
โอ้ยนี่โอ้ฮ้อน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  ฮ้อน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  จิ้มน้ำจิ้มแบบนี้เลยนะคะ ฮ้อนเว้ย เป็ดฉันฮ้อน
ฮ้อนมาเถอะฮ้อนอดเอาใหญ่ล่ะเธอ
อืม
เฮ้พี่น้องขา บอกเขาอดเอา
อืม อืม
อุ้ยมันกันนะคือบาทมันกันนะ ขออนุญาตนะคะมากินน้ำกันครับพี่น้องขา อืม
เธออร่อยมาก อืม
อืม
หอมขอหอมเนี่ย
อืม โน่ ทำไมผู้ใต้หอมนั่นกันเนี่ย
หอมนะ หอมนะ
ก็สดิดสลิงเลยเธอ
<chuckles>
อืม หอมกับหวานค่ะ
อืม
อืมเลิศค่ะเลิศ อืม
อร่อยมากเนาะ
อืม
แบบเด้งๆแบบนี้เลยนะคะทุกคน อืม บ่แม่นละบ่แม่นละ
ทำไมอ่ะ
อืมอืมอืม
พี่น้องขับรถขับลาไปมากกับขับรถปลอดภัยนะคะพี่น้องขา
อืม
แต่ฉันมีเงินเธอว่าฉันเสียอย่าง
เป็นหยัง
ฉันจะเปิด รีสอร์ทในผู้ใต้รอพักฟรีอยู่ข้างทางเฮ้พี่น้องขา ศาสนาบ่ล่ะคือ ศาสนาคือถือว่ามีดอก อืม
ผักเนาะ อืม
ครับ
แซ่บอะ
บนต้นหอมญี่ปุ่นนะฮะ ต้นหอมบ้านเฮา
ต้นหอมบ้านเน่า หืมพี่น้องจ๋า เว้ยอันนี้เบียร์ อย่างแพ็คหนึ่งเด้อพี่น้อง แพ็คหนึ่งแบบนี้50หน่วย แบบนี้
ถ้าย่างนี่สิมีความอ่อนนุ่มกว่าอบเด้อพี่น้อง
แม่นค่ะ
อบนี่จะกรอบแน่น
อบนี่จะกรอบถ้าอบไปนานๆก็จะแข็ง <laughs> ถ้าอบโดนๆก็สิแข็งค่ะพี่น้องค่ะ
มันกินไม่ได้เนาะ กินได้อยู่แต่มันแข็ง
ก็สิกินบ่ได้ <laughs> กินได้อยู่แต่มันแข็งมันสิปวดแข้วนะคะแต่ใครอยากกินแบบ อร่อยอร่อยนุ่มๆเด้งๆนะคะก็ให้กินแบบนี้ให้ย่าง อ่ะ เธอ
ใหญ่ๆฉันขอเลยฉันมักใหญ่ๆพูดทำกันนี่เธอ
จ้า แซ่บเนาะกินกับต้นหอมก็แซ่บนะ
ต้นหอมเข้ากันค่ะพี่น้องค่ะ
แม่นๆๆเอ้า ฉันสิแกะเจือกให้บ่หยังดอก
เลิศค่ะ thank you
มื้อนี้มากินเล่นๆเด้อค่ะมาทักทายพี่ทักทายน้องเนาะหญิงเป็ดเนาะปีใหม่แล้วเนาะจ้ะ
บ่มีหยังมาขอเงินพี่น้อง <laughs> พี่น้องกา โอ้หัวหมดนะครับพี่น้อง
พี่น้องไปเที่ยวไสแหน่น้อจ้ะปีใหม่เนาะ ปีใหม่ไปเที่ยวไหนกันคะ ส่วนหญิงเป้ก็จะออกไปหากินนะคะ แม่นบ่
มันบ่ลำเบิดแหละเธอ
เอ้าเบิดแล้วติ
จังว่าบ่เบิดดอกรถแห่อยู่
จิ้มแบบนี้ไปเลยแซ่บๆนุ่มๆเด้งๆเด้อพี่น้องเด้อ ไส้กรอก อื้อหือ
หรือว่าจะไปเสียบไม้อะไรล่ะครับไส้กรอก
อื้อหือ อร่อยมาก
ต้นหอมเข้ากันครับ
เข้ากันแฮง กินกับพริกเนาะ
เลิศ ขึ้นดัง หินอยู่
เด้งๆแบบนี้ จิ้มเข้าไป บางคนเขาก็มีกินหรอกกับน้ำจิ้มอ่ะแต่ว่าที่นี่เขากินกับน้ำจิ้มนะคะ
เลิศค่ะ
ไม่ได้กินจน
แบบนี้นะ
อร่อย เออ ดิบขึ้นมาฉันจะตัดให้ มันแซ่บ
มันบ่กินยากหรอกค่ะพี่น้องขา แค่เอาเสือกนี่ออก
ค่ะ
<laughs> มองนี่ล่ะพี่น้องมาก็มองนี่ล่ะฉันบ่อยากเอาออก
ก็มองนี่แหละ แต่ถ้าเอาออกแล้วก็ย่างอ่ะมันจะแตกเด้ออย่าทำนะคะ มันสิแตก มันสิ เขาถ้าภาษาอีสานเขาจะเรียกว่ามุนอุยปุย
เนี่ยบ่แตกนะพี่น้องค่ะ
มันก็สิหมุนอุ้ยปุ้ยจักหน่อย บ่น้อยละหลายเลยล่ะ ก็สิ จั่งซี้เลย ต้นหอมหลายๆงามๆ
หลายครับ หลายพี่น้อง มีตัวเป็นตัวซ่อน
จะมาว่าขับว่าซั่น
ลืมตัวค่ะ
ลืมตัวบ่
ขอโทษนะครับพี่น้องค่ะ
กินเป็นลืมตัว
ขอต้นหอม
ครับว่าซั่น
ไม่ลงเลยเหรอเนาะเธอ
ต้มอิหยังเกาะ
ไม่ลงบางไงเธอ
ก็บอกพี่
ครับ
จิ้มลงไปมักกินกับน้ำจิ้ม เบียร์เป็นคนมักกินกับน้ำจิ้มเด้อค่ะพี่น้องค่ะ แซ่บเวอร์ <laughs>
อืม ไปเป็น
โอ๊ยเผ็ดดอกหู
ออกมาเถอะ
ผู้ใดพายำผู้ใหญ่พายำอันบักพริก
อืม
หึ โอ๊ย
มันจะเสียบเถอะ
โอ๊ย เผ็ดเผ็ดหย่อนตัวนี้ บักพริกแดงเอ้า
อืม
โอ้แซ่บจ้ะ ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ น้ำจิ้มนี้จะออกแบบเปรี้ยวหวานนะคะจะไม่ เผ็ดมากนะคะทุกคน
วันนี้ไม่กระโดดกระต่ายนะ เป็นกุลสตรีปีใหม่ แบบเรียบร้อยค่ะ
กินกับผักแซ่บๆเนาะ
เงิน
ไม่หญิงเนาะ
เสร็จค่ะ อืม เลิศค่ะพี่น้องค่ะ
แซ่บค่ะ
หนามไปเลยมากกว่าเธอ มันหนาม มันใช่ไหม
เอามาอยู่ เผ็ด <laughs> เพราะว่ากินบักพริกบ่เผ็ดเนาะ
อ่าเลิศค่ะ มีห้างค่ะพี่น้องค่ะ
เอาละค่ะพี่น้องค่ะสำหรับมื้อนี้เนาะค่ะก็กินเล่นๆพ่อ เว้านัวหัวม่วนเนาะ
บอกนัวหัวมวนกะ
หญิงเป็ดมื้อนี้ก็เอาไส้กรอกเจ้าของนี่ล่ะค่ะมากินบ่ได้กินโดนแล้วไส้กรอกน้อยนะ
ค่ะพี่น้องค่ะ
ก็เลยเอามากินนะคะ
ก็ยังแสบคือเก่าหอมพริกไทย
ค่ะผู้ใด อยากกินเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ทักมาหาเบียร์ได้เด้อค่ะ50ลูกนะคะที่ ย่างไปเมื่อกี้นะแพ็คหนึ่งเด้อพี่น้องจ๋า 50ลูกนะคะ
50 ลูก อิ่มพอดีครับ
150บาทแถมฟรีน้ำจิ้มนี่นะคะน้ำจิ้มแบบนี้1ขวดนะคะทุกคนค่ะ
เท่านั้นยังไม่พอนะ
อะไรอีกเธอ
2 แพ็คแถมส้มผัก1ถุง
อ๋อถ้าใครอยากกินไส้กรอกหมูไส้กรอกเนื้อสามารถสั่งค้ากันได้นะคะถ้าสั่ง2แพ็คนะคะจะเป็นวุ้นเส้นหมูหรือเนื้อก็ได้นะคะ
ค่ะ
สั่ง2แพ็คแถมส้มผักไปอีกนะ1ถุง
โดยยายแหล่
โอเคค่ะพี่น้องคะสำหรับมื้อนี้ก็ ขอบคุณพี่น้องค่ะที่เขามาติดตามรับชมรับฟังผิดพลาดประการใดกราบขออภัยนำเด้อค่ะพี่น้องค่ะผู้ใดมักคลิปนี้เบียร์ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเรานำแน่เด้อค่ะในการเฮ็ดคลิปต่อๆไป มื้อนี้ปีใหม่เนาะ ปีใหม่แล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะ
ปีใหม่เบิดปีแล้วล่ะครับมันมาปีใหม่
ปีใหม่บ่ ค่ะพี่น้องค่ะก็ขอให้พี่น้องสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองเฮงๆปังๆทุกๆคนนะคะขอบคุณ ในการ support พวกเบียร์เด้อค่ะพี่น้องค่ะสำหรับมื้อนี้ เราสองคนขอตัวลาไปก่อนเนาะ
ค่ะ
พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าสวัสดี
สวัสดีครับพี่น้องขาเฮ้